เรื่องของต้นอ้อ ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งเมื่อคืนนี้ผมก็ ทำคดีของ ลูกหมีเสร็จ ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มก็คุยกับต้นอ้อนะครับในฐานะเหมือนพี่เหมือนน้องกันผมไม่ได้เป็นทนายของต้นอ้อแต่ว่าเราเหมือนพี่เหมือนน้องก็สงสารน้องเขา ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งคือต้นอ้อ นะครับตอนนี้โดนกระแสมรสุมหนัก โดนพรรคพวกที่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน นะมาแฉมาเปิดเผยว่านะ ต้นอ้อได้มีการชักชวนเขาไปซื้อวุฒิปลอมจากมหาลัยแห่งหนึ่ง นะ นะชวนไปซื้อเขาเรียกอะไร เรียกอะไรชวนไปติดต่อมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งเพื่อ จะได้วุฒิการศึกษา จริงๆไม่น่าจะเรียกวุฒิปลอมเขาเรียกซื้อปริญญา นะครับตามข่าวนะ ว่าเนี่ยก็มีคนที่เคยต้นอ้อเขาเคยช่วยเหลือเนี่ยมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ย นะแล้วก็กล่าวหาว่าต้นอ้อเนี่ยไปชักชวน นะให้ เขาเรียกไปซื้อปริญญาคือหมายถึงว่าจ่ายตังค่าเทอมแล้วไม่ต้องเรียนอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็อันก็หาว่าต้นอ้อเนี่ย นะไปเรียกเงินไปอะไรต่างๆเพื่อเขาอยากได้ตำแหน่ง ในสภาก็เลยไปติดต่อนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะผมเมื่อคืนนี้ได้คุยกับต้นอ้อคืออย่างนี้ นะต้นอ้อก็บอกว่ามันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องการไปเป็นคนกลางไปติดต่อเขาเรียกอะไรติดต่ออะไรเรื่องตำแหน่งหรือว่าเขาอยากจะเรียนหนังสืออะไรต่างเนี่ยมันมีการติดต่อกันจริงแต่ว่าการที่คุณจะไปจ่ายเงินแล้วได้วุฒิการศึกษาหรือไม่เนี่ยคุณต้องไปตกลงกันเองเขาก็เหมือนคนกลาง นะคุณอยากได้ตำแหน่งในการมาธิการหรืออะไรในสำนักนายกหรืออะไรอะไรตามที่เป็นข่าวเนี่ยคุณก็ไปตกลงเองแล้วก็จ่ายตังค์กันเองเขาไม่ได้ได้เงิน นะเพราะอะไรเพราะเจตนาของคุณคือคุณอยากได้ตำแหน่ง นะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอยากได้ตำแหน่งต้นอ้อเล่าให้ฟังนะและในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะได้วุฒิการศึกษาคุณก็ต้องไปคุยกับมหาลัยเองเขาจะเรียก150,000 200,000อะไรคุณไปคุยกันเอง เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ แล้วคราวนี้ก็ปรากฏว่า นะคุณก็อยากได้ตำแหน่งแล้วคุณก็อยากจะได้วุฒิการศึกษาแบบเร็วๆอ้าวเขาก็แนะนำให้ก็คุณก็ไปว่ากันไปแต่ถามว่าพฤติกรรมของต้นอ้อเหมาะสมมันก็ไม่เหมาะสม เขาก็ออกมาขอโทษแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็พิมพ์คำขอโทษเขาก็ส่งให้พี่เดดูผมก็ดูบอกเฮ้ยมันยาวไป น้องเขียนสั้นๆเราขอโทษไปเลย นะอะไรต่างๆเนี่ย นะอะไรที่เราคิดว่าเราเดินทางผิดไปแล้วเราก็ขอโทษไปนะแล้วก็บอกว่า เรายังขอทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนต่อไปก็ต่อไปแม่งก็เป็นบทเรียนของคน นะก็ให้กำลังใจน้องนะให้กำลังใจน้องต้นอ้อนะอันไหนเราผิดพลาดไปเอาว่าไป นะ เดินทางผิดไป เพราะคนเราแม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่างบางคนเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งยังหนีคดีเลย บางคนหนีไป16-17 ปีแล้ว คดีทุจริตคอร์รัปชันกลับมาได้รับการลดโทษ กลับมาเล่นการเมืองทุกวันเนี่ยเดินไปเดินมาพี่กลับมาแล้วนะ ผมกลับมาแล้วนะเห็นนะ เนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีตั้ง2 คน 3 คนคดีทุจริตกลับมาสังคมยังให้โอกาสเลยคืออย่างนี้ คือต้นอ้อเนี่ยเขาเดินทางพลาดทางผิดไปแล้วแล้วเขาก็ไปรู้จักกับคนบางคนซึ่งก็ไปมีความต้องการที่จะทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วทั้งตำแหน่งทั้งอยากจะได้วุฒิการศึกษามันก็พอกันน่ะไอ้คนที่ออกมาแฉก็พอกันแต่ว่า พอมันมี ข้อขัดแย้งกันก็ไปกันก็แฉกันไปแฉกันมานะพูดหยาบๆว่า พวกมึงก็พอกันนะ ไอ้พวกที่ออกมาแฉต้นอ้อเนี่ยมันก็แผลเต็มตัวเนี่ยคุณก็อยากได้ตำแหน่ง ทั้งที่คุณสมบัติคุณมันไม่น่าจะได้มันก็เลยต้องไปเจรจากับคนบางคนที่เขาจะต้องเอาตังค์แลกกับตำแหน่งทางการเมืองแม่งก็เป็นเรื่องปกติในวงการ ไอ้ส่วนวุฒิการศึกษาไอ้คุณก็ไม่อยากจะเรียน แต่คุณอยากจะได้วุฒิคุณก็ต้องไปเจรจาเขาเองบทบาทต้นอ้อแม่งก็แบบนี้เหมือนเป็นคนกลางอ่ะไอ้คนที่มาติดต่อแม่งก็พอกันนะคุณก็นะมีความคิดที่อยากจะได้วุฒิประเภทไม่ต้องเรียนเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็อยากได้ตำแหน่งทั้งที่คุณมันไม่ควรจะต้องได้ตำแหน่งอ่ะมันก็พอกันนะแล้วเสร็จแล้วพอมีปัญหากันก็เอามาแฉกันผมว่าไอ้คนแฉกับต้นอ้อเนี่ยแม่งก็พอกัน นะครับนะผมไม่ได้สนับสนุนอะไรต้นอ้อนะแต่ผมเนี่ย ก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่งอะไม่ได้เป็นทนายก็ด้วยน้องเดือดร้อนอะไรเราก็ว่ามาเนี่ยเดี๋ยวเช้าเนี่ยผมว่าต้องโฟนอินเนี่ยรายการของคุณดนัยช่อง 9เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อะไรเนี่ยจะประมาณสัก 8:40 มั้ง นะเดี๋ยวเขาก็จะมาสัมภาษณ์ผมเรื่องต้นอ้อเนี่ยผมก็จะเนี่ยจะอธิบาย นะครับเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะต้นอ้อก็ออกมาขอโทษนะ ก็โอเคมันก็ต้องมีมืดสว่างธรรมดาแล้วใครแม่งจะใสปิ๊งไหม ทุกคนน่ะไม่ว่าอะไรบิ๊กโจ๊กยังโดนกล่าวหาเลยนะบิ๊กโจ๊กอะแต่สังคมก็ยังให้โอกาสเพราะอะไรเขาไปนึกในส่วนที่บิ๊กโจ๊กทำคุณงามความดีบิ๊กโจ๊กไปโดนศาลออกหมายจับคดีสมคบฟอกเงินโดนคดี15749แต่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่สังคมก็ยังให้โอกาสเพราะฉะนั้นสังคมก็ควรยังให้โอกาสต้นอ้อบ้าง นะไอ้ผิดพลาดเนี่ยน้องก็ออกมาขอโทษแล้ว นะไอ้พวกที่แฉเนี่ยพูดหยาบๆพวกเองก็พอกันเนี่ยเองก็ไปติดต่อเขาอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ตังเติมเองก็จ่ายแต่ไม่ได้จ่ายกับต้นอ้อไปจ่ายกับคนที่เขาจะทำให้คุณได้วุฒิการศึกษาได้ตำแหน่ง อ่ะมันก็พอกันนะ ผมว่าพอกัน นะครับผมยกตัวอย่างมีคดีเนี่ยสมมุติเราอยากจะฝากลูกเข้าเรียนเข้าโรงเรียนเราก็เอาเงินไปยัดเพราะลูกเราหัวไม่ดีสอบไม่เก่ง เอาจ่ายเงินเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็พอกันนะไอคนแนะนำ มันก็พอกันไอคนเอาเงินไปให้เขาเพื่อยัดเพื่อจะเอาลูกเข้าโรงเรียนแม่งก็พอนะมันไม่ใช่ถูกหลอกไอแบบนี้เขาเรียกว่าผู้ร่วมกระทำความผิด นะผมเห็นดูข่าวเขาบอกว่าโดนหลอกมันจะโดนหลอกยังไงวะก็เองอยากได้ตำแหน่งทั้งๆที่เองก็รู้ว่าเองไม่มีคุณสมบัติไม่รู้จักนักการเมืองเองก็อยากจะจ่ายตังค์เพื่อให้ได้ตำแหน่ง อ่ะส่วนไอ้วุฒิการศึกษา เองก็ไม่ได้เรียนแต่เองอยากจะได้วุฒิเองก็เอาเขาก็แนะนำไปเองก็ไปเอาเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเองไม่ได้เรียนไม่สมควรได้ปริญญาเองก็จ่ายตังค์ไปแบบนี้เขาไม่เรียกผู้เสียหายเขาเรียกผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เพราะฉะนั้นเราเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องฟังให้มันรอบด้านเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ พอกัน ศีลเสมอกัน ไอ้คนแฉบอกว่าต้นอ้อเนี่ยเป็นคนไม่ดีแอบอ้างคนนั้นคนนี้เรียกรับตังอะไรต่างและบอกต้นอ้อเป็นคนไม่ดีและไอ้คนที่ไปบอกว่ากูอยากได้ตำแหน่ง นะแต่กูอยากจะมีตำแหน่งทางการเมืองอ่ะแต่กูมีตังนะไอ้อย่างเงี้ยทั้งๆที่คุณไม่ควรจะมีคุณสมบัติได้ ไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่ใช่ผู้เสียหายนะมันคือผู้ร่วมมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเพราะการจะเป็นผู้เสียหายในทางอาญาได้เนี่ยคุณต้องไม่มีส่วนร่วม นะครับ ต้องไม่มีส่วนร่วม ก็คุณไปร่วมกับเขาอะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดว่าถูกหลอกโอ้โหฟังแล้วมันดูสวยมากดูหล่อมันคือผู้ร่วมกระทำความผิด นะ หลังจากนี้ไปอ่ะถ้ามีการซื้อปริญญาใครเกี่ยวข้องก็ติดคุกไปดำเนินคดีไป นะต้นอ้อผิดอะไรก็ดำเนินคดีไปแต่สิ่งที่เขายังเหลืออยู่ต้นอ้อคือมูลนิธิเป็นหนึ่ง เขายังสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อันนี้ต้องให้โอกาสเขา เราต้องแยกเพราะคนเราแม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่างมีหมดนะครับ ใครวะ ที่มัน จะเป็นคนที่แบบอะไรโอ้ใสสะอาด100% อะไร perfect แม่งไม่มีหรอก ดำดำด่างๆนั่นนะขี้กากจะขึ้นที่หูที่หลังก็แค่นั้นแหละที่ตูดก็แล้วแต่ นะคนดังๆหลายคนเนี่ย นะมันก็มีแผลบางคนแม่งก็เกี่ยวข้องกับรับผลประโยชน์จากพนันออนไลน์ก็มี นะบางคนก็ไปชักชวนคนลงทุน นะโดนก็ฟ้องร้องเป็นร้อยล้านก็มีบางคนเนี่ยคนดังๆที่เราเห็นนะเดินไปโอ้โหแฉคนนั้นคนนี้เปล่าหรอกตัวเองยังมีคดีอยู่ในศาลเนี่ย ไปชักชวนคนมาลงทุนทำธุรกิจ นะแล้วเสร็จแล้วก็มันไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองพูดก็โดนฟ้องเป็นร้อยๆล้านคดีอยู่ในศาลนะมันแต่ละคนเนี่ย แผลเวอะหวะทั้งนั้นน่ะไอ้ที่ออกมาแฉในสังคมเนี่ยแผลเวอะหวะ นะครับแผลเวอะหวะ นะทำตัวเป็นคนดีนะ เสือกเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเสือกเข้าไปทั่วแต่ตัวเองเป็นไงแฉคนนั้นคนนี้แฉวุฒิปลอมซื้อปริญญาแต่ตัวเองเป็นไงบางคนมีปริญญา แต่ใช้ความรู้ความสามารถนะไปชักชวนนักลงทุนไปชักชวนไปชักชวนมามันไม่ได้อะทำให้นักลงทุนก็เสียหายก็ฟ้องไปร้อยๆล้านก็เยอะเยอะแยะเราอย่าไปคิดนะไอ้พวกที่แฉคนนั้นแฉคนนี้ นะบางทีนะรู้ทุกเรื่อง แต่เรื่องของคุณนะคุณมาทำไมไม่แฉพอกันนะ เพราะนั้นเรื่องต้นอ้อเนี่ยผมก็อยากจะแบบว่าไงให้มันจบได้แล้ว นะคดีความก็เดินไปนะพอกันไอ้พวกแฉก็ถูกแฉพอกัน พอกันไอ้คนพวกนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายคือผู้ร่วมกระทำความผิด ฝากไว้แค่นี้ นะครับนะตรงไปตรงมา พอกันแล้วเอาโอเคแล้วก็ปล่อยไปเป็นหนึ่งให้ช่วยเด็กช่วยสตรีช่วยคนแก่แล้วก็ปล่อยเข้าไป อันไหนเลวชั่วกับประนามไป ถ้าอันไหนที่เขายังพอมีสติปัญญาที่ช่วยเหลือสังคมก็ว่ากันไปแยกเพราะคนสมัยนี้แม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่าง เป็นสสเตะเมียก็มี เห็นไหม นะ เป็นนักร้องถูกกล่าวหามีเมียน้อยก็มีอ้าวสิผลงานเพลงก็ว่ากันไป นะผลงานเพลงก็ว่ากันไป อ่ะไอ้นี่ นอกใจเมียก็ว่าต้องแยกแยะไม่ใช่แบบนอกใจเมียแล้วก็ไม่ต้องไปดูเพลงเขาไอ้มันอย่าไป เขาเรียกอะไร เขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไร stereotype อะไรอย่าไปเหมาเหมืออ่ะอย่าไปเหมารวมแยกแยะ นะทุกคนเนี่ยมีด้านดีและด้านไม่ดีผมแม่งก็มีด้านไม่ดีเป็นคนขี้เมา ด้านไม่ดีผมแม่งไม่มีเรื่องตบทรัพย์รับบริจาคอะไรต่างๆผมแม่งไม่มี นะแล้วพูดทุกวันเนี่ยจัดรายการเงินไม่ต้องมาให้กูถ้าอยากจะให้กูนะวายอย่างเดียวเพราะกูเป็นคนขี้เหล้าเมายาแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่เคยคิดว่าอยากให้ใครเป็นเหมือนผม นะครับเนี่ยอันเนี้ยก็ฝากไว้เดี๋ยวประมาณสัก 8:40 ผมจะให้สัมภาษณ์ดนัยเรื่องนี้ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะให้สัมภาษณ์เรื่องคดีบิ๊กโจ๊ก